สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผมในเกม Garena Free Fire ครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวชุด ชุดอะไรเนี่ย มันมีชื่อว่า อะไรนะ ดูชุดก่อนชื่อชุดว่าอะไร เกนบุ เต่าดำสวรรค์ เกนบุดาวดำสวรรค์หรือเปล่า เรียกยากเหลือเกิน เต่า ชุดนี้เป็นชุดที่สวยมากครับผมมันซ่อนกระเป๋าได้ นะกดซ่อนกระเป๋าอย่างนี้ มา มีกิจกรรมใหม่ครับกิจกรรมชื่อว่าเล่มเพจ มาผมไปกดเล่นแล้วกัน มา กับผมขออนุญาตไปที่ผู้คนไม่ค่อยเดือดนะครับถ้าตกปลาคนน่าจะ ก็เดือดอยู่แต่ไม่น่าจะเดือดมากครับผมถ้าตกปลา
หน้าหลายไม่เที่ย
มารีวิวชุดทั้งที
อย่ามาบ้านดำมันหน่อยเวลา
ก็ต้อง
ใช่
ให้เห็นชุดเต็มที่แบบว่าให้เห็นแบบสามร้อยหกสิบองศาผม วันที่นี่ ที่นี่ก็แหลกเหลือเกิน
ที่ที่
มา
ย้าย
เอา
ไป
ไม่เข้ากับชุดเลยร่มร่มลูกหัวใจ แต่ไม่เป็นไรครับผม ชุดนี้ก็ ชุดนี้ผมว่าถ้าเอาเรื่องความสวยก็เอาที่หมวกหัวมันนี่แหละครับผมมันเป็นหัวขาวผมชอบหัวขาวผมมัน มันเท่ครับผมเป็นหัวขาว ผมจะรีบไปหาปืนก่อน ได้ปืนก่อนเป็นสิ่งสำคัญครับผมเพราะถ้าเราไม่ได้ปืน
สอบสอบ
แล้วก็ยิงมันไม่ได้เมื่อเรายิงมันไม่ได้
ดูเห็นเขาขายได้
แล้วก็
เวลา
มันก็ยิงเราแทน
เขาดีใจ
เมื่อมันยิงเราแทน
ดีใจ
เราเราก็ตายเมื่อเราตาย ก็ต้องไปอัดคลิปใหม่ ฉะนั้นผมเลยต้องรีบหาปืน มาได้พลาสมา
เอาอยู่
พลาสมาต้นเกมถือว่าโหดอยู่ครับผม
สองขวด
ยิงเข้าทีละสามสิบ สามสิบสองผมจำได้สามสิบสี่สิบนั่นแหละประมาณนั้นนะผม
ลอย นะ
โอเค โอเคผม มา เฮ้ยเอ็กแปด
เห็นเสียว่ามือไปตัด
คลิปมันจะน่าเบื่อไหมเนี่ยไม่เป็นไรครับผมผมไม่ skip หรอก
ที่เขาของรู้ว่าหรือว่า
ไม่ตัด ไม่ตัดคลิปสักนิด
มัน
แบบเป็น
มันจะไม่เฮ็ด
เต็มเต็มเลยผมเต็มเกม
มันมันมันบ่ได้เอาเลย
โอ้โหคนเลยยี่สิบสามคนโอ้โหไม่แปลกหรอกที่จะไม่เจอผม
แบบ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นั่นแหละ
เฮ้ย เฮ้ยถ้า วงขาวๆมันเต็มจะเกิดอะไรขึ้นดูก่อน
ยา มันหัวมัน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
หัวมันเป็นดอกดอก
เพิ่มเวลเกาะ เพิ่มจำนวนไอวอลที่ถือได้ คืออะไร
กินยาไปใส่บัว ที่เขาอะไรกันย่างรอ ที่เขาอะไรกันย่างรอ
ไม่รู้กันว่าผมทำอะไรได้ แต่ขออนุญาตไปหาปืนนะผม มา ดูซิว่า
แล้วจะไป
โอ้โห ผมจะโอ้โห ทำไมคนอื่นเวลาหาปืนหาเจอง่ายอย่างนี้ทำไมผมไม่หาเจอยากผมผมตาเซอร์เอง ว่าแล้วผมผมตาเซอร์เองนี่แหละ กราบขออภัยผมตาเซอร์เอง มา เต่าต้องอยู่ใกล้ๆทะเลไว้ โอเค มันไม่มีร้านค้าให้ซื้อเลยครับเนี่ย โอ้ย เอ้ยเจอนี่ ไม่เจอ scope สี่เลย scope สองก็ได้ โอเค โอ้ย โอ้กระสุน พอดีครับผมต้องการกระสุนเยอะเพราะว่า พ่อผมยิงยิงไม่ค่อยถูก เป็นคนยิงกระสุนผ่านๆ โอเค เจอระเบิดโอ้ยเสียงนี้ก็แหลกเหลือเกิน เจอระเบิดกับเกราะ แต่ว่าผมก่อนนี้ ก่อสองดีแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ย ความเร็วขึ้นที่เพิ่มขึ้น โอ้โหยังเร็ว อีกกับบ้าข้างไงไม่รู้ โอ้ โห โอ้โหยังเร็ว อีกกระดับฟัดแมน โอ้ผมไม่ได้สไนด์ผมเพราะว่า เพราะว่า เพราะอะไรเหรอเพราะว่ามันเพราะว่ามันวิ่งเร็วผมผมยิงสไนด์ยิงไม่ค่อยถูกละ มา โอ้โหอย่างไว ความไวของการเคลื่อนที่นั้น เยอะมากๆโอ้ยตัดคลิปก่อน ซึ่งจะแหลกอยู่แล้ว โอ้ เจอ Barrett โอ้โหก็อยากเล่นนะแต่ผมไม่น่าจะยิงคนอื่นโดนเนี่ย Barrett เนี่ย ปกติเล่น snipe ก็ยิงใครไม่ค่อยโดนแล้วเอ้ยอะไรเนี่ย เพิ่มความสร้างความเสียหายรุนแรงต่อ ice wall มากขึ้นโอเค เยี่ยมเยี่ยม โอ้โห ความเร็วในการเคลื่อนที่นั้น ยังเยอะ ไม่มีอะไรพูดละ ปกติเต่ามันต้องช้าไม่ใช่เหรอนี่เต่านี่เต่าเทอร์โบรู้จักไหมเต่าเทอร์โบ เต่าเทอร์โบ เฮ้ย ไอไอวอ นี่เอา ice wall เลย โอ้โห โอ้โห ความเร็วการเคลื่อนที่ใส่ carry บวกกับ carry นั้นความไวยิ่งกว่าโคโน่ มายังไม่เจอคนเลย ครับผม โอ้ย โอ้ย ได้รับอัตราการฟื้นฟู เอช พี โอเค โอเคโอ้โหไปเอาบอลลูนแล้วกันผม โอ้ ความเร็วการเคลื่อนที่ขนาดนี้ผมจะไม่ยอมแพ้ เฮ้ย มีของฉัน มา เว โอ้ยกระทะไม่ใช่สิกระทะ โอเคโอ้โหความไวการเคลื่อนที่บอกเลย ยิ่งกว่า The Flash นี่เอาบอลลูนก่อน โอ้ยกดผิด กดผิดครับผมผิดกดผิดกดผิด โอ้อะไรเนี่ยกระโดดสูงขึ้น กระโดด โอ้ นี่กระดูหนังเมืองจีน ต้านแรงโน้มถ่วง โอ้จริงไหม โอ้ยิงผมไม่โดนหรอก บอกเลย บอกเลยว่าความไวขนาดนี้ โอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค่อยๆค่อยๆยิงค่อยๆยิง ยิงได้แต่อย่าซ้ำ โอ้โห โอ้โห ความรวดไวของการยิงนั้น ทักษะการสู้ โอ้โหมันมันโอ้โหลอย เกือบไม่เกือบแตก มากระโดด เอ้ยจิ้วกดท่าผิด โอ้โห มา โอ้โหภาพหน้ามึนหัวมากเร็วขนาดนี้ เฮ้ย อือ โอเคก็ โอ้โห โอ้โห กระสุนลูกซองมันก็ไม่มี สวยแล้วอันนี้กันแมน แมน <laughs> ความไวการเคลื่อนที่ยังไงก็ยิงไม่โดนหรอก ยิงโดนพระเจ้า โอ้โหกระสุนลูกซองผมก็ไม่มี จะเอาอะไรยิงเขาเนี่ย เฮ้ย คน ผมจะไม่ยอมแพ้ อย่างน้อยก็ต้องได้ที่สอง คุณต้องเป็นที่หนึ่ง ที่หนึ่งได้แต่มันจะรอดไหม มา โอ้โหเลสโซลง โอ้โห เฮ้ยโอ้โหเกือบแตก โอ้โหเจอระเบิด มีเข็มมีเข็ม โอ้โหโดนซ้ำ ไม่เป็นไรครับผมได้ที่สองก็ดีแล้ว เหมือนตึง เสือว่า คนนี้บอกว่า ก็ตึงอะครับประมาณนี้ แค่นี้ผมจากการดิวชุดอ่าชุดสัตว์เทพที่เป็นเต๋า